ทุกวันนี้น้ำมันแพงแก๊สแพงไฟฟ้าแพงปุ๋ยแพงอะไรแพงไปหมดเลยซื้อไม่ไหวซื้อไม่ไหวแต่ก่อนเอ้ยปลูกทำไมกำละบาทกำละ5 บาทซื้อกินก็สบายแล้วไปหาเงินมาซื้อกินดีกว่าดิ่งไปตรงนู้นเลยอ่ะดิ่งไปตรงนู้นเลยเสร็จแล้วเป็นไงตอนนี้ เงินก็หายากต่อให้หามาได้ก็ไม่มีจะซื้อแล้วทีนี้มันแพงมันจะลำบากขึ้นไปหนักขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเอาแต่ซื้อกินซื้อกินเนี่ยตายเอาง่ายๆเงี้ย แล้วมีสารพิษอีกต่างหากโอ้ตายตายตายอย่างเงี้ยชีวิตก็จะหนักขึ้นไปเรื่อยๆคนรู้แล้วว่าต้องมีความมั่นคงทางอาหารแล้วรู้ว่าถ้าเรามีอาหารกินเนี่ยไม่มีเงินก็ไม่ตายเริ่มรู้แล้วนะก็ทำกสิกรรมปลูกพืชพันธุ์ผลิตอาหารก็มีอาหารกินก็อุ่นใจแล้วมีความมั่นคงในชีวิตแล้วทีนี้เงินทองก็ค่อยๆว่ากันไปเอาอาหารที่เรามีไปขายก็ได้หรือไม่มีก็เรามีความสามารถอะไรจะไปมีรายได้ก็ค่อยว่ากันอีกที ก็หาช่องหาทางเอาไม่มีปัญหาอะไรชีวิตไม่ตาย